อยู่ข้างบนเครื่องหนึ่งนึกออกไหม29 นิ้วนะ เพราะฉะนั้นทีวีเล็กมีอยู่3เครื่องผมก็เลยคุยกับไอ้กลุ่มนั้นว่าเอางี้เว้ย ไอ้กลุ่มนี้เล่นทีวีใหญ่ข้างหน้า นะ
ไม่เล่น
คราวนี้มันก็เอาซ่อนไว้หลังตู้ rack แต่ผมขอวาดอย่างนี้นะครับ splitter 4 ทาง นะตอนนี้มันต่ออย่างนี้ไว้ให้เราแล้ว เดินสายซ่อนไว้อย่างดีนะต่อให้เราแล้วเหลือ input อย่างเดียว เราก็เอา modulate เนี่ยไปใส่ใช่ไหม mod หลังจากนั้นก็เอา receiver AV ยัด ลงไป
ครับ
ก็จูนหาให้ผมหน่อยนะครับ
ครับ
นะจูนหาให้ผมหน่อยงานที่หนึ่งงานที่สองสายที่เหลือท่านโยนตอนนี้ของ PSI จาน PSI กับจานไดนาแยกยังไง แยกยังไงว่าไอ้นี้บริษัท PI ไอ้นี้ของไดนามันไม่ได้ปั๊มที่หน้าจาน โครงสร้างมันเหมือนกัน โครงสร้างของไดนาจะยึด แบบนี้นะค่อนข้างต่ำแต่โครงสร้างของ PI ยึดปลายนะ ขอบจาน จะค่อนข้างสูงหน่อยนะ แล้วไซส์จานจะใหญ่กว่าหน่อยนะครับตอนนี้เวลาพ่วงมากๆ gain ท่านบอกว่าถ้าจานใหญ่ก็ gain สูงกว่าใช่ไหมนี่ผมจะพ่วง แล้วก็ไม่รู้อนาคตอาจจะมีพรรคพวกขออีก อาจจะไม่ใช่แค่4 จุดนะแต่วันนี้เราแค่แยกกี่จุดก่อนครับ4 จุดโดยเอาอุปกรณ์เสริมพวกนี้นะเข้าไปใส่ ตอนนี้จะแยกได้ยังไงอันนี้ซ่อนไว้หลังแหลกเหมือนเดิมนะ4.1 2 3อะไร
ติด
กี่เครื่องครับ4 เครื่อง 4 เครื่องเหมือนเดิมนะ อ้าว การแยก4 จุดทำยังไง ปกติหัวรับ1หัวจะรับได้1เครื่องใช่ไหมตามเงื่อนไข มันก็ออกแบบมาใหม่ว่าพอคนมันเรื่องของเริ่มราคาถูกคนมันก็ติดได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็เริ่มออกแบบมาต้องการ2 จุดก็ออกมา2เอาเขาเรียก2เอานะ ก็คืออิสระทั้ง output 1 output 2ถูกไหมตอนนี้ถ้า4ไอ้ยินบอกมันไม่ปั๊มมาให้มัน4 อันเลยเนาะ
ใส่ตัวแปลงใส่ตัวแยก
ใส่ตัวแยกนะครับใส่ตัวแยกคราวนี้จากหัวเอามันไม่เรียกเอาแล้วมันเรียกขั้ว คือมันจะมีหัวแบบเวอร์กับแบบอะไร แบบฮอใช่ไหม เวอร์ อันนี้อะไรฮอท่านก็ต้องลากสายกี่เส้นครับ2 เส้นใช่ไหม
ครับ
เวอร์ฮอมาที่จุดนี้แล้วก็เป็นไงครับยัดใส่ตู้เลย ไอ้ตัวนี้ก็จะแยกออกไปกี่เครื่องครับ
สี่
4 เครื่องนะ อิสระเหมือนกัน นะครับอิสระเหมือนกัน
แต่มันไม่ทำ